สวัสดีค่ะ มื้อนี้แดดจ้าเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศหน้าร้านค่ะ เมื่อวานนี้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ เสร็จตอนเย็น แล้วก็ตัดยงตัดหญ้าค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อให้บริเวณบ้านของเรามันดูดีตลอด แล้วก็ ต้นไทรเกาหลีอะค่ะ มันแทงยอดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต้องเอา กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ตัดแต่งมาตัด ตัดตรงพุ่มตรงใบตรงนี้นะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ ที่มันขึ้นนะคะ เราก็จะทำการตกแต่งไปเรื่อยๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าสู่บรรยากาศ หน้าหนาวแล้วเนาะ <coughs> เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว จะพาดูบริเวณ ดอกไม้ใบหญ้านะคะ แดดก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้วค่ะ แดดจะค่อนข้าง สาดส่องสักหน่อยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะสั่งผ้านะคะ สั่งผ้าใบ สั่งผ้าใบที่ขนาดไม่หนักมากนะคะ จะเป็นอาจจะเป็นผ้าเมตรถูกๆนี่แหละค่ะ เอามาเย็บนะคะ มาเย็บดัดแปลงเอานะคะ แล้วก็เอามาติดเนาะ ร่มเนี่ย มันก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันมันเกะกะแล้วมันก็บ่สวย นะคะ เราก็กำลังคิดหาวิธีทางอยู่นะคะ ในการที่จะทำ <laughs> ตัวนี้ก็เสียดายอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดแต่งนะคะ ต้นไม้เราก็จะไม่สวย ถ้าเราไม่ตัดแต่งต้นไม้เราก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จำเป็นต้องตัด เราเจอ เราเจอผู้ต้องหาในการ กินดอก ชิเมโจไดแล้วค่ะ ตอนนี้อันนอนอันนี้ก็กำลังหลายเนาะพี่น้องจ๋า มันมันกิน อ่าพวก ต้นมงต้นไม้นะ มีฮอดปลวกค่ะ มีฮอดปลวกมากินต้นไม้พร้อมนี่นะ ดูว่ะ มีฮอดปลวกขึ้น เห็นบ่ กินฮอดต้นมงต้นไม้ ลุงมนก็สิได้มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนในนี่อีกแล้วเนี่ย เปลี่ยนคอกมันวะพี่น้องเอ้ย ปวกกิน ปวกกินไม่ กินคักกินแน่จริงๆนะ ว่า แต่น้ำลายปวกนี่มันเหนียวมากเลยเนาะ เวลานั่นน่ะ เราจะเห็นว่า มันนั่นเคลือบ มันเคลือบดินเคลือบอะไรนี่น่ะแน่นปักเลยนะ เดี๋ยวมือมือมือไหนที่ว่างนะคะ จะมา แยก เขาฤาษีกับสับปะรดให้ดูนะคะ ตอนนี้สับปะรดก็กำลังแดงๆม่วงๆนะคะ ออกเต็มเลย บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยหากินก็ยากแท้ คือเงียบปัด บ่มีลูกค้าเลยค่ะด้วย ลุงมนก็เจียไก่อยู่หั่นน่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่ค้าก็ไม่แน่นอน ค้าขายก็ไม่แน่นอนเนาะ การลงทุนเขาก็ต้อง drop ๆลงสักหน่อยนะคะ เราลงทุนไปอันไหนขายไม่ได้เผื่อมันหมดอายุแล้วก็ขาดทุนนะคะ ของช้ำนี่ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ ความสามารถในการพิจารณา หลายเลยค่ะ จากลูกค้าเพิ่นสิมาซื้อเฮาบ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ อ่า ลุงมนจะลงไปดูหน่อไม้นะคะ จริงๆก็อยากไปถ่ายแต่เด้ ก็ได้ให้ลุงมนได้ แต่ลุงมนไปถ่ายเนาะ ไปถ่ายทำมาให้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่มารับชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ